สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ข้อปฏิบัติ 7 ข้อนะครับ เมื่อคุณรถเสียระหว่างทาง ในการเดินทางด้วยรถยนต์นะครับ ทุกท่านคงนึกภาพออกว่า ถ้ามีรถคันหนึ่งเสียติดอยู่บนถนน จะเกิดปัญหากับรถคันที่ร่วมเส้นทางขนาดไหน แค่รถคันอื่นเสียยังเสียเวลามาก แต่ถ้ารถเราเสียเองล่ะ จะเสียเวลาและเสียอารมณ์ขนาดไหน แถมยังต้องมารู้สึกเกรงใจผู้ร่วมทางอีกด้วย สำหรับคนที่ไม่ใช่ช่างนะครับ หรือไม่ค่อยมีความรู้เรื่องรถยนต์ บางครั้งก็อาจจะพลาดจุดสังเกตของอาการผิดปกติของรถคุณได้ จนมาเสียกลางทาง วันนี้นะครับผมมีข้อแนะนำ7ข้อนะครับ ที่จะช่วยลดปัญหาจากสถานการณ์นี้ได้ครับ 1. ครับ ตั้งสติและเปิดไฟฉุกเฉิน นี่คือสิ่งแรกเลยนะครับที่ต้องทำเมื่อคุณรู้สึกได้ถึงสิ่งผิดปกติของรถคุณ ไม่ว่าเสียงดังแปลกๆ ควันขึ้น หรือแม้กระทั่งดับกลางถนน คุณต้องกดไฟฉุกเฉินทันที เพื่อเตือนเพื่อนร่วมทางว่ารถคุณมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ เพื่อที่เขาจะได้เบี่ยงรถให้คุณนะครับ 2. รีบขับรถเข้าข้างทาง เมื่อเปิดไฟฉุกเฉินแล้วนะครับ ให้ขับรถเข้าข้างทางโดยเร็ว เพราะการจอดเสียในช่องจราจร นอกจากจะกีดขวางรถคันอื่นแล้ว ยังอาจจะเกิดอุบัติเหตุจากรถคันหลังที่ขับเข้ามาแล้วหลบรถคุณไม่ทัน ที่สำคัญเลยนะครับ ให้จอดในช่องซ้ายเท่านั้นนะครับ 3. โทรศัพท์มือถือ เบอร์ฉุกเฉิน สถานการณ์แบบนี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือการโทรขอความช่วยเหลือ สมัยนี้นะครับ คนใช้สมาร์ทโฟนต้องเตรียมตัวกันสักนิดนึง เพราะแบตเตอรี่หมดไวเหลือเกิน ก่อนเดินทางนะครับสำรวจแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ว่า เหลือพอฉุกเฉินด้วยหรือไม่นะครับ และเบอร์โทรฉุกเฉินก็ควรจะพกไว้เป็นประจำนะครับ 4. อย่าอยู่ห่างรถ อย่าไปไหนไกลจากรถนะครับผมไม่ว่ารถคุณจะยังขับได้หรือไม่ก็ตามนะครับ เพราะการจอดทิ้งไว้บนถนนก็มีความเสี่ยงพอแล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้แก้ปัญหาหรือหลีกเลี่ยงปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้ อย่าลืมนำกรวยหรือป้ายสามเหลี่ยมฉุกเฉินมาตั้งก่อนถึงรถคุณประมาณ 50 เมตรด้วยนะครับ 5. ความรู้ช่างเอามาใช้ สำหรับบางคนนะครับที่พอรู้เรื่องช่างบ้าง ถ้ารถเสียไม่มากอาจจะช่วยให้คุณรอดพ้นปัญหาในตอนนี้ได้ ลองสังเกตรถคุณดูนะครับ อาจจะช่วยให้คุณกลับบ้านได้ เช่น ขั้วแบตเตอรี่หลวม ยางแบน ซึ่งถ้ามีอุปกรณ์ที่เหมาะสมนะครับ ก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ครับ 6. สังเกตสิ่งรอบข้าง ข้อนี้นะครับอาจจะช้าเกินไป แต่เวลาขับรถลองมองรอบๆและสิ่งรอบข้างด้วยนะครับ เผื่อจังหวะจำเป็นเช่นปั๊มน้ำมัน ร้านปะยาง หรืออู่ซ่อมรถที่ขับผ่าน ซึ่งความจำของเรานะครับ บางทีก็กู้วิกฤตของเราได้นะครับ 7. ระวังผู้หวังดี สมัยนี้นะครับ พวกมิจฉาชีพที่รอซ้ำเติมปัญหาของเรามีอยู่เต็มไปหมดเลยครับ สังเกตดูพฤติกรรมของคนที่ลงมาช่วยด้วยจะดีมากๆเลยครับ ยิ่งถ้ารถเสียบนถนนต่างจังหวัด นี่ยิ่งอันตรายเลยครับ ทางที่ดีนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนั่งอยู่บนรถ เปิดไฟฉุกเฉิน แล้วรอการช่วยเหลือที่เราโทรไปตามช่างมาดีกว่านะครับ เป็นยังไงครับบ้างครับผมข้อปฏิบัติ 7 ข้อเหล่านี้ อย่างน้อยที่สุดนะครับ ก็จะช่วยลดปัญหาจากเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ แต่ทางที่ดีนะครับ ก็คือนำรถตรวจสภาพรถให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างผมเรื่องราวในวันนี้ หวังว่าคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เหมือนเดิมครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเรามาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ